สวัสดีครับ
สวัสดีอาอะไร
สวัสดีเรามาใครเนี่ยใคร
บ๊ายบา
สวัสดีเลย ฟาสจ้องฟาสเฟียสสวัสดีครับ
ย ต่อไปเบียดเอาใจ
วันนี้เราจะมาทำการทดลอง เอานี่ เฮ้ยไม่ปิดทางเมนทอสลูกอมเมนทอสใส่กับ
ใจ
โค้กโคล่า เราจะเป็นน้ำพุใช่ไหม จะเป็นน้ำพุขึ้นมาใช่ไหม เนี่ยมาเราไหนน้องเฟียสอยู่ไหนนะ มาน้องเฟียสเร็ว
เดี๋ยวเรา
น้องเฟียสมาแล้ว
ใจ
อย่าพึ่งสิ หาน้องเฟียสมา นี่น้องเฟียสเฟียสฟาสเฟียสนะครับ
โย
วันนี้ มาทุกค่นดูเฟียสเฟียสไม่สนใจเลยเฟียสเดินไปไหนเนี่ย เดินไปไหนเนี่ย ไป เฟียสมาแล้วครับเดี๋ยวให้แม่เปิด
เริ่มจากอันนี้ก็คือโค้กนะคะ
นี่แม่เปิด
จ้ะ
ปึ๊บเดี๋ยวให้
เดี๋ยวมาสู้ก่อนแป๊บนึง
เปิดได้นะ
มาตาเด้อ
จ้ามากเลยนะ
เดี๋ยว เราก็แกะฟาสแกะ
อันแกะ
เดี๋ยวอยู่แต่ไม่เป็น แต่ไม่ออก
นี่ <laughs> เฟียสเปิดได้เลยสิ
ตัวปวด
นี่ เสือ
เดี๋ยวได้
มาพอแกะให้ ยืดนี่เอาเม็ดออกมา เฮียเอาเม็ดออกมาปึ๊บแล้วก็ไประวังนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เพิ่ง
อย่าพึ่งเอาพึ่ง
เอาไว้ตรงนี้ดิ
พึ่งออกมาเอาไปไกลๆไกลๆจะพุ่งใส่น้อง ระวังนะ ระวังนะเอาใส่ ปึ๊บดูสิโอ้ พุ่งฟูเลย โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวจะมาเหยียบแล้วโอ้โหเห็นไหมพุ่งนะ
นี่จะมาอย่างเดียว
โอ้โหเอาเมนทอสใส่ อันนี้พุ่งเลยมาไหนลองคนใหม่สิ ไหนลองคนใหม่สิ
อี
เดี๋ยว อ่ะแม่เปิดให้
ดูก่อนมันจะพุ่งละเดี๋ยว
ตายยังไง
เดี๋ยวจะพุ่งเดี๋ยวจะพุ่ง
แป๊บนึง เดี๋ยวแม่วางไว้แล้วหนูเอาเม็ดเมนทอสใส่
นะเดี๋ยว เอานะโอ้ยน้องไปนู่นแล้ว
น้องไปดูแล้ว
จะเดินไปดูแล้ว ฟาดมาใส่ พอเปิดให้ระวังเตะขวดนี้นะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เอาใส่แล้วฟาดปิดไว้นะเอามือปิดนี้ไว้ เอา เฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ยโอ้ พุ่งแรงเลยโอ้ อันนี้เป็นโค้กนะครับ โค้กพุ่งแรงเดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวมาลอง แปปซี่ดู ลองแปปซี่ดูมันจะแรงไหม เฟสอยู่นู่น ลองแปปซี่ดูจะแรงไหม
ไม่ได้
นะเปิดเปิด เปิดเปิด
ไอ้กำอะไรไว้ก่อน
เปิดโอ้
ไม่ได้
เปิดได้ไหม
ไม่ได้
ไหนลองโอ้โห เฮ้ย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 เปิดได้ไหมเนี่ย ดูสิเสียงโอ้โห
มันตาได้
สายจังเลย มันกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ดูอันนี้อันดูฟัดดูอันนี้ ดูมันยังซ่าอยู่เลย ดูสิเนี่ย ดูสิ ฟันดูสิเนี่ยมันยังซ่าอยู่ข้างล่างอยู่เลยเนี่ย โห มันซ่าเลยดูเฟียสดูเฟียสเล่น เฟียสไม่สนใจเราเลยดูไปแล้ว เฟียสไปแล้ว ฟาดแกะได้ไหมแกะแกะ
ไม่ได้
แกะสิหนู
ไม่ได้ไม่ได้
จะได้ไหมโอ้โห มันจะซ่าไหมเนี่ย แป๊บซี่มันจะซ่าไหมฟาดว่ามันจะซ่าไหม
ไม่ ตา
ซ่าไหม มันจะพุ่งไหม
เรา พูดได้
พุ่งแรงๆเลย นี่เอา นี่ไง เอานะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ อันนี้วางไว้ก่อนนะเอาผมพอวางไว้ก่อนเอาฝาใส่พอจะปิดฝานี่ สงสัยปุ๊บพอจะปิดนะระวังนะ
ไม่ต้องปิด
เอา ฮึบ ฮึบ โอ้โอ้โหโอ้โหพุ่ง พุ่ง พุ่งใส่พี่ฟ้าเลย พุ่งใส่พุ่งโอ้พุ่งปู
ไม่ต้องปิด
ด พุ่งปูดเลย
ไม่ต้องปิดไปอีก
เหรอใส่อีกมันจะ เอาถ้าใส่อีกมันจะพุ่งอีกไหม ฮะ
แต่อีก
หนูเฟียสโอ้โหเฟียสนั่งทับแป๊บโค้กไปแล้วโอ้ยไม่ใช่แป๊บไม่ใช่แป๊บโค้ก โคล่าโค้กโคล่าไม่ใช่แป๊บโค้กโอ้
จะตายอีก
ลองใส่ดิมันพุ่งไปแล้วเราลองใส่อีกสิมันจะพุ่งไหม <laughs> ไม่พุ่ง ไม่พุ่งแล้ว แบบฟาดเปื้อนหมดเลยไหนไปดูดิเปื้อนไหม ดูเสื้อเปื้อนหมดเลย ดูสิโอ้
เดี๋ยวฟ้าเลยอ่ะเสียแต่กางเกงอ่ะ
เสื้อเปื้อนหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ดูฟาดเสื้อขาวเสื้อขาวเปื้อนหมดเลยโอ้โห ไหนโอ้ดู เสียดูนั่งทับ นี่ เป็นไง สูบแล้วเป็นไงพุ่งไหม
มือ
ไม่พุ่งโอ้พุ่งแล้วอันนี้พุ่งหมดแล้วพุ่งหมดแล้ว โอ้เมนทอสหนูเคยเห็นหนูเคยเล่นไหม
เอ้ย
เคยเล่นตอนไหน เคยเล่นไหม
เอ้ยที่ตาเจ็บบอ
หรอเคยเล่นที่สนามเตะบอล โอ
อยาก้เอเอีย
มันหมดแล้วไงเนี่ยเราเล่นกันหมดแล้ว โอ้พุ่งกันทูปูเลย
เออ ไม่ต้องปิดอะไรไว้อ่ะ
ฮะ
ป้าไม่บ้านที่จะปิดเลย
ก็ปิดให้มันพุ่งแรงๆไง
ไม่ได้ปิดแล้วไม่ต้องปิดพูดแต่ แบบนี้
เหรอโอ้ดูน้องปวดแล้วน้องปวดแล้ว น้องปวดแล้ว เพียดปวดแล้ว เพียดขาแล้วครับโอ้โห ล้มแล้ว เปียดปวนแล้วโอ้โหดูดิดูสิ โอ้ย
เฮ้ยมาไปเตะ
ไฟไปเตะทำไมแล้ว มันหก
อ๋อ
เก็บเอาถุงมา
เก็บเก็บเก็บ
ไปเล่นเสร็จปุ๊บเอาถุงมาไปเก็บขยะ พอแล้ว มาพอแล้วพอแล้ว เทน้ำออก เอาถุงไปเก็บขยะ เดินไปเอาถุงดำมา พาไปเอาถุงดำมามันเปื้อนเสื้ออย่าไปกอดสิ
เสื้อขาวด้วยนะที่สำคัญ
นี่ถุงดำมา เก็บขยะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บขยะนะครับ เดี๋ยวสกปรก อย่าอะไรอีก เก็บทิ้งขยะแล้วไป <laughs> โอเค
เดี๋ยวป่า
หนูมาเก็บนี่ เก็บหามาเก็บอันนี้ เก็บเม็ดเมนทอสด้วย เก่งมาก เยี่ยมมากเก็บมาใส่ขยะให้หมดแล้วค่อยไปทิ้งถังขยะดีๆ นี่ นั้นด้วยนั้นด้วยเศษนั้นด้วย นี่เศษนี้เศษกระดาษนี่ นี่ไงเศษกระดาษเมนทอสนี่ไงใช่ เก็บมา ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยอันนี้ด้วย เก็บมาอันนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหเนี่ย โอเค
ไม่ด้วย
เป็นไงบ้าง
ด้วย
สนุกไหม
อย่าเออี
ฮะสนุกไหม
อย่าเอมาอีอย่าเออีอย่าเออี
สนุกไหม
อย่าเออย่าบู
สนุก
อย่ามาเออี
ครับเดี๋ยวไปซื้อใหม่เดี๋ยวไปซื้อมาเล่นใหม่ มันเป็น นี่ มันเกิดการอันนี้ลูกไอ้เม็ดเมนทอสเนี่ย เม็ดเมนทอสเนี่ยมันมีรู เนี่ยมันมีรูเยอะๆเยอะๆอยู่ในข้างในเนี่ยถ้าเราใช้กล้องส่องดูสิ เนี่ยถ้าเราใช้กล้องส่องมันจะมีรูเยอะๆเยอะ ทำให้ หย่อนไปในแป๊บในโค้กใช่ปะล่ะ มันจะเกิดปฏิกิริยากัน แก๊สมันจะถูกเป็นช่องรูปุ๊บมันจะทำให้เกิดฟองช่องอากาศ ขึ้นมาในขวด แล้วทำให้เป็นฟองพุ่งขึ้นมา
ไปยะ
ใช่
โยไต่ต่อมาใช่ไหม
ไม่ได้ มาเสร็จแล้วเรามาทดสอบให้ดูแล้ว
ใช่เพราะมันเกิดคาร์บอนิกมันเกิดอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ละลายในน้ำด้วยความเพิ่มความดันปุ๊บมันก็เป็นยังไง
เรามาเรียนให้ดูแล้ว
ฟูขึ้น
ดู
ยัง
ขึ้นเลย
เลย
ไม่หมด
ยังไม่หมดหมดแล้วน้ำโค้กเราหมดแล้ว
ไอ้ยังไม่หมด
ก็เหลือนี่ไงเอาเราไว้กินอันนี้เอาเหลือไว้กิน ไป ไปไหนไปไหนเอ้ยตัวป่วนมาแล้วเนี่ย ไปเราเสร็จแล้วไปกันดีกว่า
ดีไหม
โอ้ เมนทอสเย็นใจแน่จริง บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราฝากกดไลค์
จะไม่อีก
ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน บอกกันพูดกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟาสเฟียสด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้ว
โอ้โอ้เอวเดียวเอง
เฮ้ยคนเดียวเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำมาอีก นะคอยดูกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ย ดูเฟียสดูเฟียส เฟียส บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย บาย